ต่ำ
เลยเห็นกล้องว่ามันเป็นคน
เลยนะ
ใช่ใส่แว่นแล้วลูก ประมาณว่าเฮ้ยผู้หญิงของผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ดีครับอ่ะลองซ้อมนะครับ พร้อมหนึ่งสองสาม
แปดมา
อย่าทายอย่าทาย
อืม
อ่า อีกทีนะครับ
เห็นจับมือไหมเนี่ย
ฮะ
เอกเมื่อกี้ดีกว่าเอก
จับแบบอย่างนี้ดีกว่าครับ
ไม่เอา เหมือนเดิม
เอ่อลองลองมือเขาอะลองมืออ่าอย่างนั้นอะ
ใช่ เอาเหมือนซ้อม
เห็นไหมเดี๋ยวจะจับให้เห็น
ตำแหน่งโฟกัสได้ไหมพี่
มา
สองคน
เหมือนซ้อมนะเหมือนซ้อมทุกอย่าง
ตุ้ยต้องเปิดตัวอีกหน่อย
พร้อม
เปิดท็อปอย่างนี้
ไม่พี่ตุ้ยต้องเอามือใกล้ๆหน้าเหมือนที่พี่เข็มทำแต่ว่าถ้าเอาออกมาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบต้องการให้เปิ้ลอ่ะ
อ่ะพร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ถ้ามือออกมาเยอะเหมือนบอดี้การ์ด
เดินออกมาแล้วก็หนีเลยนะพร้อมหนึ่งสองสาม เออ พี่ตุ้ยยกสามอ่ะยกตอนสามเลยครับ
สามครับ
พร้อม
เข้าขอเดี๋ยวต้องขอขยับ เข้าใกล้รถหน่อย
อ๋อ
ไม่มันใหญ่เกิน
ได้
พี่ตุ้ยทำจริงแล้วพี่ตุ้ยอ่ะ
อาจจะอ้าปากแบบว่าเฮ้ย
แสงมาจากอันนี้
ตกใจอะค่ะตกใจ
ยายาอ้าปากนิดนึง
พร้อมนะครับอีกทีนะ
พี่เข็มครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามไป
กล้องอย่าชันเข่ากล้อง เออนั่งกันหน่อยอย่าชัน เอามาเอาพร้อม
อีกทีนะครับ
หนึ่งสองสาม
มา
สเล็บตีน
ต้องเลยนะ
เหมือนต้องพายแคบกันอีก
เขามาเลย
ใส่เกียร์อะไรวะ
ไอ้ตากล้อง
เข้าไปใกล้อ่ะ ไปจี้เขาเลยมั้ง
ใช่เดี๋ยวให้พี่อยู่ตรงไหนเพิ่ม ต้องมาตรงไหน
เนี่ยตากล้อง
สักครู่นะครับ
ดูเลยอยู่ข้างหน้านี่เลยนั่งนั่งเลย
ถ่ายเห็นปากแดงแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทา
เดี๋ยวมีอีกช็อตนึงเห็นค่ะ
แถวแบบจัดๆเลยนะ นี่พี่ต้องแพงมานี่พี่เขาเกาง่ามขาด้วย
โยงกันโยงกัน
วันนี้มีสไลด์หนอนข้างนี้ด้วย
ตัวไลแม่งออก
นะ
กล้องอย่ามองกล้องกล้องมองไปข้างหน้าเล็กหมด
เห็น
เปิ้ลจะยิ้มนำพี่ตุ้ยไปไหนเนี่ย
หน้าเฉยๆนะ
ยิ้มได้ใช่ไหมยิ้มได้ไหมอ่ะ เอออุตส่าห์โดนหิ้วมาแล้วขอยิง
เป็นกิ๊กกับซูเปอร์สตาร์
ตุ๊กตาตุ๊กตา
หน้าตาแบบอย่าเสือกเรื่องของกู
อ่า
รู้สึกบ่อย
แก้วพร้อมนะ
อ่าพร้อม
มาพร้อม พร้อมนะ continue ลมพร้อมหนึ่งสองสามมา นี่เหวี่ยงสุดอ่ะ
ต้องอ้าปากเฮ้ยตัวมันข้างเลยต้องเปิดตัว
ตัวแบนไปนิดนึงเนาะ
แบนไป
อะไรแบนพี่
เฮ้ยแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้
ผมแบนเคยแบนใครแบนวะ
เธอพกของ
ผมต้องหันหน้าใช่ไหมอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ครับ
เปิดตัวมาหากล้องลูกพี่ตุ้ย
ใช่ครับ
ก็ดูมืออย่าให้ดำบังหน้าเขานะ
อ่าฮะ
อ่าพร้อมนะครับ
อันนี้ได้ได้ครับตำแหน่งนี้ได้ครับ
เออ step
พร้อม
พร้อมครับ
standby หนึ่งสองสามพี่ตุ้ยเฮ้ย เออแบบยากเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าขออีกทีไหมพี่
เป็นประมาณนี้
โจ้นับดังๆด้วย
พร้อมนะครับอ่าพี่โจ้นับ
อ่าพร้อมครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
พี่ตุ้ยมือเดี๋ยวมือขวานิดนึงนะครับ อ่าประมาณนั้นครับ เมื่อกี้มันติดหน้านิดนึง
ใครจับไม่จับ
ใช่ใช่
หนูไม่ปล่อยเลยเนี่ย
อีล้วนเนี่ย มะนาวอ่ะ
ออกออกได้
แบบเฮ้ย
เอกถอยห่างหน่อยเอก อีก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 อ้าวป่ะ
ผมข้างนู้นเลยเนี่ย
เป็นวุ้นนะครับ
อันนั้นเป็นแสงมาแสงมีแสง
พร้อมไหมลูกพร้อมนะครับ
อ่าพร้อมครับ
เฮ้ยด้วยนะ
โยครับไป
อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม action ครับ อืมดีครับ
ไม่ติด
ไม่ติดต้องใช้หน้านี่
ตัวนู้นไม่
ไกลเลย
ติดไหม
เอกไม่ติด
เอาใหม่ครับอีกทีนึงพร้อม ทุกคน standby แฟลชไว้
เดี๋ยวไม่ติด เอกเดินเข้ามาหน่อย
มันไม่ได้
อ่าโอเคได้แค่นี้
ครับพี่
พร้อ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามเฮ้ย นี่
อ่าสวยสวย
มาเอกมาเอกมา พร้อม
ดีดี
พี่ตุ้ยมือต่ำได้นิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนั้นครับ
ใช่
ค่อย
แอนผมด้วย